สาธุสาธุสาธุ คุณพระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าพระสังฆเจ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ นะครับ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ในสากลโลกจงปกปัก รักษาคุ้มครองพี่น้อง ชาวไทย หรือพี่น้องชาวอื่นๆที่อยู่ใน เขตประเทศไทยเนาะหรือที่อื่นๆให้ แคล้วคลาดปลอดภัยห่างไกลจากโรคโควิดให้ทุกคนมี สุขภาพพลานามัยที่แข็งแรง ครับ ขออนุญาต ก็แล้วกันเนาะผู้ข้าในวัดในว่าด้วยความเคารพกับผม ครับ นายสมชายลักษณะเจ้าของ <coughs> เพจเจ้าของช่อง YouTube เจ้าของเพจข่าวสาระบันเทิงนะครับขออนุญาต เออผู้ข้า คุณพระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าพระสังฆเจ้าจงปกปัก รักษาพี่น้องลูกหลานใกล้ๆในประเทศไทยเนาะเอาไปห่างไกลให้ ปลอดภัยบ่ว่าจะเป็นอุบัติเหตุในต่างๆเนาะก็บ่ว่าจะเป็นโรคภัยไข้เจ็บหรือว่าสิ่งต่างๆที่บ่ดีก็ขอให้ หายมาลายจางหายไปก็แล้วกันเนาะให้สิ่งดีๆเข้ามาหาพี่หาน้อง ขอให้พี่น้องสุผู้สุขคน เจริญเจริญนะครับอยู่ใกล้อยู่ไกลขอให้ อำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ในสากลโลกจงปกปักรักษา คุ้มครองพี่น้องไทย ทุกๆคน มีแต่ความสุขความเจริญ นะครับ อย่าให้มีทุกข์อย่าให้มีโศกอย่าให้มีโรคอย่าให้มีภัย ครับถ้าหากว่าครับกระผม นะครับหากว่าผู้ขา ครับได้ล่วงเกิน ด้วยกายวาจาใจต่างๆในสถานที่แห่งนี้ ครับขออนุญาตนะครับขออนุญาตถ่ายวิดีโอ นะครับ เพื่อ นะครับให้พี่น้องในเมือง ได้เป็นบุญเนาะเพิ่นว่า ไหว้พระกราบพระได้บุญกราบคนก็ได้บุญกราบสิ่งต่างๆที่ว่าเราคิดว่าดีครับเป็นบุญหมดก็แล้วกันเนาะครับเออ เพิ่นว่ากราบให้ทานให้บุญกราบพระ ก็ขี่รถกายผ่านวัดต่างๆก็สาธุสาธุสาธุอ่า นะครับเพิ่นก็สิเป็นบุญเป็นคุ้มครอง ครับด้วยความเคารพสถานที่แห่งนี้ด้วยความเคารพสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ย้ำนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงผมเชื่อว่าสิ่ง สิ่งศักดิ์สิทธิ์มีก็ขอ นะครับอ้างอิงเอา นะครับ คุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลกจงปกปักรักษาพี่น้องคุ้มครองพี่น้องไทยอยู่ไกลอยู่ไกลให้ ปลอดภัยห่างไกลจากโรคโควิดและโรคอื่นๆและพระยันอันตรายต่างๆก็แล้วกันเนาะ ครับด้วยความปรารถนาดีนะครับขออนุญาตผู้ข่า ข่าวสระบันเทิง ความจริงจังและจริงใจ นะครับ กับพี่น้องสุขุสุขคน อยู่ดีมีแห้ง ขอให้ทุกคนเจริญเจริญ นะครับร่ำรวยมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนพ้นภัยจาก เหตุที่ไม่ดีต่างๆก็แล้วกันเนาะครับสาธุสาธุสาธุสวัสดีครับผม